เขาหายเข้าไปในต้นยางค่ะ
หายไปเลย
พี่สุธีบอกเขาน่ะไม่เคยเจอนะ ผีพะยินหรืออะไรเขาไม่เคยเจอแต่คนงานน่ะเขาเจอพี่ป๋อง
อืม ครับ
คนงานน่ะมากรีดยางเนี่ย มันก็แล้วแต่เวลานะคะว่าน้ำยางจะตกเวลาไหน อะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็มาตี สอง บ้าง เที่ยงคืนบ้าง แต่คนที่มาช่วงประมาณเที่ยงคืนตี สอง เนี่ย เขาเจอดี เขาบอกเขากรีดยางไปเนี่ย
อืม
เขาเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอะมายืนอยู่ตามต้นยาง
<clears throat> อืม
เหมือนเดินกรีดยาง เขาก็เลยตะโกนถามว่า เออ มากรีดยางอะ ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าให้มันมิดชิด
อือฮึ
อา บูตเบิร์ตไม่ใส่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบนะ ไม่พูด พอเดิน ๆ อยู่เนี่ย คนงานตะโกนหันไปตะโกนถามอีกทีหนึ่งอะ
ครับ
เขาหายเข้าไปในต้นยางค่ะ
หายไปเลย
หายไปเลยพอพูดปุ๊บจะถามว่า
อืม
"ทำไม" แค่นั้นแหละ หายวุบเข้าไปในต้นยาง
อืม
คนงานก็ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งอุปกรณ์ก็วิ่งกันออกมา ที่บอกว่ามี สอง เคสแล้ว อ่า มี สอง เคสแล้วเห็นแบบเนี้ย
เหรอ
เห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาเดิน บางทีก็มาเดินตามข้างหลัง พอหันไปเนี่ย อ้าว ไม่มี
อืม
ไม่มี พอหันมาข้างหน้า เขาอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ ครับ
แล้วก็มักจะหายไปกับต้นยาง
อืม เออ
อา